เที่ยวเขาค้อใช้งบเท่าไหร่ สำหรับวันแรกนะคะ เจอกันที่สนามบินดอนเมืองไม่ได้จะมาจองเครื่องแต่มารับรถ เช่ารถ 2 วัน 980 บาท สำหรับทริปนี้เราได้รถนิสสัน ขับรถมาสักพัก หิว แวะเซเว่นกัน มินิทเมดน้ำผึ้งเลมอน 20 กาแฟเขาช่อง 27 กุลิโกะรสมัทฉะ 25 ก้ามปูเทียมสไตล์ฮอกไกโด 25 คอนเน่ 20 เล 42 มะขามจี๊ดจ๊าด 20 ทาโร่ 30 ข้าวไก่ย่าง 37 รวมทั้งหมด 236 บาท แวะไปไหว้พระที่พระธาตุผาซ่อนแก้ว ค่าที่จอดรถ 30 บาท อากาศหนาวเลยแวะทานข้าวกันหน่อย ข้าวไข่เจียวกุ้งสับ 70 ก๋วยจั๊บ 50 ข้าวกะเพราหมูกรอบ 70 น้ำแข็งเปล่า 3 แก้ว น้ำเปล่า 1 ขวด รวมทั้งหมด 225 บาท ถึงที่พักสักทีที่แอททีรีสอร์ท ค่าห้อง 4,900 บาท บรรยากาศดีมาก ขอยืนจิบกาแฟแป๊บ และนี่คืออาหารมื้อเย็น
แกะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใช้ภูมิปัญญาการย้อมผ้าของชาวปกาเกอะญอ ใช้เปลือกไม้ใบไม้ตามธรรมชาติ ทอด้วยกี่
ทั้งหมดนี่ 1,140 บาท
ทอผ้าไทยลื้อจังหวัด
วันที่ 2
ด้วย
ข้าวต้มหมูเห็ดหอม โอวัลตินร้อน ขนมปัง 2 แผ่น ไส้กรอก 2 ชิ้น ไข่ดาว 1 ใบ แยมสตรอเบอรี่ น้ำสลัด ผักสลัด
และเรียกผ้าที่ย้อมว่าผ้า
และแน่นอนทั้งหมดนี้ฟรี แงเผลอไปกินอาหารที่ตั้งโชว์ไว้ น้ำแร่ 2 ขวด 50 ถั่วลิสง 35 ขนมป๊อกกี้ 30 ทั้งหมด 115 บาท เดินทางวันที่ 2 ตอนเช้าเพื่อที่จะไปไร่สตรอเบอรี่
จำนวน 13 กลุ่มเฝ้ารับพระราช
ค่าเข้าชมท่านละ 10 บาท บรรยากาศดี ฟินเวอร์
จังหวัดเชียงราย
ถ่ายรูปแป๊บ
ศิลปาชีพป้านแม่
ถ่ายรูปเสร็จพักกินน้ำสักครู่
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สำหรับคลิปเขาค้อ 2 วัน 1 คืนจบแล้ว บ๊ายบาย